ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ การใช้รถไฟฟ้านะครับ Neta V นะของผมออกมาเมื่อวันที่ 4 นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ ก็ การใช้งานนะครับก็ถือว่า ดีนะครับ ใช้ได้เลยนะ เรา ตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจว่าออกมาเพื่อจะ รับส่งลูกนะครับ เป็นระยะนะครับทางนะอยู่วันละ 150 กิโลเมตรต่อวันนะครับ แต่ว่าพอไปไปมาๆแล้วนะครับ ก็ได้ใช้เดินทางข้ามจังหวัด อยู่หลายครั้งหลายครานะครับ ก็ ถือว่าใช้งานดีนะขับขี่สบายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันประหยัดด้วยนะครับ อย่างวันนี้นะครับ วันนี้ก็ มุ่งหน้านะครับระยองขอนแก่น นะครับ น้อง Neta V ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ขับขี่ได้สบายนะครับ นุ่มนวลแล้วก็ประหยัดมากนะครับ ถึงแม้ว่า หลายๆสื่อสำนักก็จะบอกว่ามันโยน นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมมองว่า มันก็นุ่มนวลดีนะครับ มันก็นุ่มนวลดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ถ้ามองว่า ในเรื่องของการเติมไฟฟ้าครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเติมสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ เติมสะดวกขึ้นมากมายเลยนะครับ ก็คือ ตั้งแต่ที่ผมขับไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ มันก็ ค่อนข้างที่จะมีให้เราเติมตลอดทางเนาะแต่ว่าแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับแอปพลิเคชันนะครับ ในเรื่องของ การหาสถานีควบคู่ไปกับ GPS ที่เราใช้นำทางเนาะไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับ แต่ตอนนี้ของผมนี่คือก็ใช้ค่อนข้างที่จะคล่องแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นนะครับ แล้วก็ปัญหาเรื่องตู้ชาร์จเสียก็บอกตรงนะฮะว่า ไม่ค่อยเจอนะครับ แต่ตั้งแต่ใช้มาก็ น่าจะยังไม่เคยเจอนะครับ ไม่เคยเจอต้องบอกอย่างนั้นนะครับ ยังไม่เคยเจอนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ในช่วงเวลานี้นะที่ใช้มา1เดือนกว่าๆนะครับ ผมออกวันที่4เนาะวันนี้วันที่4เดือนพฤษภาคมวันนี้วันที่17นะครับ17มิถุนายนก็ ใช้มาประมาณ โดยประมาณนะครับ1เดือน13วันขับขี่ไป เลขไมล์ล่าสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,600 กิโลเมตรครับ นะครับ 9,600 กิโลเมตรนะครับ ก็ไปที่ไหนมาบ้าง ถ้าไปข้ามจังหวัดเลยจริงๆนะครับ ก็ไประยองอัมพวานะครับ แล้วก็ระยอง ระยอง หัวหินนะครับ แล้วก็ระยอง พะเยา ระยองพะเยานะครับ ไปมาแล้วนะครับพะเยานี่บอกเลยครับว่าระยองพะเยานี่สนุกมากครับ หาที่เติมค่อนข้างที่จะบางตานิดนึง แต่ก็เราวางรูทไว้ดีอะครับ ก็สามารถไปถึงได้เนาะเข้าตามช่องเขาด้วยนะ โค้งไปโค้งมานะครับลุ้นน่าดูเหมือนกันนะครับ ระยองพะเยานะระยองพะเยา นะครับ แล้วก็ ระยอง ชัยนาท ระยองชัยนาทนะครับ ก็ผ่านพวก อยุธยาสิงห์บุรี อันนั้นจะสะดวกหน่อยนะครับ สะดวกหน่อย เพราะว่าเส้นทางนั้นก็มันเป็นเส้นที่วิ่งไปแล้วก็ปั๊มค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกล่ะแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยครับระยองขอนแก่นกำลังจะเดินทางไปขอนแก่นนะครับรูทของผมก็จะใช้เติมตอนนี้อยู่ที่ปั๊มบางจาก นะครับ ก็จะใช้เติม บางจากเป็นหลักเลยนะครับปตทผมใช้เติมน้อยเนาะเพราะว่าปตทนี่ก็ของผม walk in นะผมไม่เคยจองนะครับ แต่ก็ยังเติมได้นะครับ แต่ปตทเนี่ยก็จะใช้ เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีระยะเวลาถ้าเราไปเติมสัก สมมุติว่าใกล้ๆหมดชั่วโมงเงี้ยสมมุติว่าเที่ยงคืน40 นาทีอย่างเงี้ยครับ ก็ประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ก็เที่ยงคืน55เขาก็ตัดแล้วนะครับ แต่ว่าเติม PEA นี่ก็สบายหน่อยครับยาวๆเลยครับ เติมได้เต็มร้อยเลยไม่มีจำกัดเวลาเนาะไม่มีคั่นเวลามาสตาร์ทใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า วันนี้นะครับก็คงจะต้อง อาศัยของปตทที่วังน้ำเขียวนะครับ สักหนึ่งปั๊มนะครับ ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปเติมที่โคราชนครราชสีมาแล้วขอนแก่น อันนี้คือผมดู route มาก่อนนะ ผมดูเส้นทางของถนนมาก่อนนะครับ แล้วค่อยมา ดูว่า เราเนี่ยจะไปเติมที่ไหนบ้างนะครับ ผมดูควบคู่ไปกับแอปพลิเคชันของ PEA นะครับ ก็คือผมดู route ที่เราจะไปเส้นทางใช้ถนนเส้นอะไรนะครับ แล้ว ก็มาเลือกนะครับ เราก็ดูว่าเราไปเส้นนี้ปุ๊บมันก็จะมีแอปพลิเคชันควบคู่ แล้วก็ดูว่าเราจะเติมที่ไหนบ้างนะครับ ระยะทางเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคันนี้จริงๆแล้วผมขับไม่เร็วมากนะครับ พอผมขับไม่เร็วมากเนี่ยระยะทางที่เขา ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยมันค่อนข้างตรงนะ มันค่อนข้างตรงนะครับ เวลาเหลือผมเคยขับนะครับ ที่คลองโคนนะ เติมทีเดียวมาถึงเขาชะเมาเลยนะครับ ก็วิ่งได้ 320 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 24%นะฮะเหลือ 24%แล้วก็ในระยะที่บอกที่เหลือ ผมว่ามันไม่ตรงเท่าไหร่หรอก มันเหลือสักประมาณเกือบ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 นะครับ 80 ปลายๆนะครับ ก็ มองว่าก็ประหยัดครับใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ระยะทางกับจำนวนเงินที่เรา เสียไปเนี่ยก็โอเค และที่สำคัญคืออันเนี้ยข้างหลังเนี่ยผมปรับเบาะเป็นนอนนะ บางทีคือผมง่วงอะครับผมขับไปต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ อย่างเช่นไปพะเยาเนี่ยผมง่วงก็พับเบาะด้านหลังเนี่ยครับพับเบาะลงนะครับ แล้วก็ทำเป็นที่นอน นะครับ ก็เปิดแอร์นอนได้นะ สบายนะ ไม่สิ้นเปลืองนะเคยนอน อยู่ตอนระหว่างทางไงครับ นอนอยู่ก็หมดไปไม่ถึง 20 บาทนะครับ นะฮะก็ถือว่าคุ้มนะ คุ้มนะครับ ก็หมดไปไม่ถึง 20 บาทนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนที่ไปพะเยาเนี่ยนะครับ ก็เกิดความตื่นเต้นนี้ขึ้นนิดหนึ่งครับ ไปถึงบ้านลูกค้านะครับ มันเหลือแบตเตอรี่อยู่24% นะครับ ผมก็ว่าผมจะไปทำงานให้ลูกค้าก่อน เพราะว่าเดี๋ยวไปชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวมันจะผิดเวลานะครับ คือนัดลูกค้าไว้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไปไปมาๆนะครับ ตอนที่เราจะขึ้นรถขับกลับ อ้าว แบตเตอรี่กลับเหลือเป็นศูนย์ซะงั้นนะครับ เราก็ตกใจแต่ว่าเราก็โทรหา เซลล์นะครับ ผู้ที่จำหน่ายรถให้เราเนี่ยนะฮะ ก็ได้คำแนะนำนะครับ เซลล์ก็ให้ช่างแนะนำอีกทีหนึ่งก็แนะนำว่าให้เราเติมแบตที่บ้านลูกค้าพอดีผมเอาสาย Emergency Charge พกกับรถมาด้วยนะครับ ตลอดตลอดนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ผมก็เลยจิ้มชาร์จไป1ชั่วโมงเซลล์บอกให้จิ้มชาร์จไป1ชั่วโมงแล้วก็ ดึงปลั๊กออกนะครับ ปลั๊กอินออก แล้วก็ถอดขั้วแบตเอาหายครับ โอเค ก็รอดไปนะครับ วันนั้นไม่ต้องยกไม่ต้องสไลด์ นะฮะ นะครับ ก็มีเหตุที่เราตกใจก็มีอยู่แค่ครั้งนั้นนะครับ ครั้งเดียวเนาะตอนนี้นะต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในการใช้รถคันนี้ก็ต้องบอกว่า ในสิ่งที่ชอบจริง ๆ เลยก็คือว่ามันขับก็ค่อนข้างสบายนะ มันนุ่มนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ มอเตอร์ก็ smooth ดีนะครับ ถือว่า smooth ใช้ได้เลย นะฮะแล้วก็ความนุ่มนวลก็ถือว่ามันก็โยนโยนนะครับ ตามที่เขาบอกแหละฮะแต่ว่าผมก็ถือว่ามันสำหรับผมมันไม่มีปัญหาไงครับ ในเรื่องนั้นนะครับ มันไม่มีปัญหาใด ๆ นะครับ ก็ถือว่าโอเคไป แต่ว่าในเรื่องของ เขาเรียกว่าสถานีชาร์จนะครับ Quick Charge นะครับ ก็ ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราอยู่ดีเนาะเพราะว่าเวลาเราใช้รถเนี่ย ถ้าสมมุติว่าลูกค้าจ้างงานเราไปนอกเส้นทาง ที่มันออกไปไกลมากจริงๆอะครับ เราก็ไม่เอาไปฮะ เราก็ใช้รถน้ำมัน นะครับ เราก็ใช้รถน้ำมันในการวิ่งไปนะฮะ เราก็ไม่ใช้รถไฟฟ้าละกันเนาะแต่ว่าถ้ามองแล้ว เอ้ย วิ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ วิ่งไปแล้วเนี่ย มันมีที่ชาร์จแล้วก็ออกไปนอกเส้นทางนะครับ อย่างเช่น100กิโลกลับมา100กิโลอ้าวเอาไปได้ก็เอาไปฮะเพราะมันประหยัดกว่าเยอะแล้วมันขับสบายกว่าครับขึ้นเขานี่ลองมาแล้วครับสบายมากเลยนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับการใช้งานเนี่ยนะครับถ้าขับอยู่ประมาณสัก 60 ถึง 80เนี่ยมันจะได้ 1% เนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ4กิโลเมตรนะ ที่มันลดไป 1% นะฮะแล้วคันนี้ชอบอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือเวลาเราถอนคันเร่งเนี่ยมันจะ มี power regen นะครับก็คือหมายถึงว่ามันจะชาร์จแบตกลับให้เรา มันไม่เปลืองเบรกครับ มันไม่เปลืองเบรกผมขับไปต่างจังหวัดเนี่ยผมเบรกค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าแตะเบรกน้อยมากครับเมื่อเราถอนคันเร่งมันปั่นพลังงานกลับให้เราด้วยนะครับมันประหยัดตรงนี้แหละครับ มันสามารถที่จะปั่นพลังงานกลับให้เราด้วยนะครับ ก็พยายามที่จะดีไซน์การขับขี่ครับเวลาเว้นระยะห่างด้านหน้านะครับพอเวลาเราต้องการที่จะเบรกไฟเขียวไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ถอนคันเร่งออกซะมันก็จะปั่นไฟกลับให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ประหยัดสุดๆเลยนะครับเป็นเทคโนโลยีที่รักโลกรักโลกมากอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะไม่มีเสียงไม่มีควันนะครับไม่มีกลิ่นนะครับก็ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะที่มันเกิดกับบนโลกนี้นะครับได้อย่างมากเลยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆถามว่าการขับขี่เนี่ย นะครับเป็นยังไงชอบไหม ก็สำหรับคนที่ขับรถไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าผมมองว่า1ก็คือมันปลอดภัย2คือมันนุ่มนวล3ก็คือมันประหยัดครับผมเคย ลองนะครับเอาค่าใช้จ่ายมาคำนวณดูเอารอบที่แล้วฮะที่ไป เอาชัยนาทเนาะ ชัยนาทพะเยาก็ได้ครับมันตกอยู่ประมาณสัก65สตางค์ครับ นะครับเพราะว่าช่วงไปมันเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ครับมัน off peak คำว่า off peak นี่หมายความว่าเวลาเราเติมไฟฟ้าครับช่วง4ทุ่ม ถึงช่วง9โมงเช้านะครับ มันจะเสียค่าไฟในการเติมแค่4บาท50ตังค์เองนะครับ นะครับ4บาท50ตังค์ นะครับแต่ว่าถ้าช่วงที่ on peak ก็คือช่วง9โมง ถึงไปถึง4ทุ่ม9โมงเช้าถึง4ทุ่มนะครับก็จะเป็น6บาท90ตังค์ นะครับแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์หรือว่าหยุดนักขัตฤกษ์ นะครับ มันเป็น off peak ทั้งวันเลยนะครับเพราะฉะนั้น ผม ส่วนใหญ่แล้วก็ผมได้เจอจังหวะลูกค้าเรียกไปวันหยุดอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ได้เติมในราคาถูกเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่ากิโลเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับมันตกว่าประมาณสัก65ตังค์ไม่เกินนี้ครับ นะฮะแล้วก็มีบางช่วงถ้าเราไม่ได้เร่งรีบอะไรขับชิวๆฟังเพลงนะฮะก็จะประหยัดขึ้นมากกว่านี้อีกนะครับแต่ต้องบอกอย่างเนาะผมว่าใช้รถ ในราคาไม่แพงนะครับอยู่ตลอดเลยนะครับเพราะว่าเราจะซื้อตัวต่ำสุดนะครับ เกรดต่ำสุดแต่ตัวเนี้ยเชื่อไหมว่าราคาถูกนะ นะครับ 500,000 กว่าบาทคือขอโทษนะครับถ้าคือจริงๆแล้วคือผมต้องบอกว่าในราคากับคุณภาพเนี่ยผมถือว่ามันถูกนะแต่ผมไม่ใช่หมายถึงว่าผมไปดูถูกเงินนะครับว่า 549,000 คือมันราคาไม่แพงถูกเพราะว่าผมเข้าใจครับว่า บางคนเขาหาเงินยากอย่างนี้มันก็ถือว่าราคาสูงแล้วนะครับแต่ผมหมายความว่า เมื่อเทียบกับสมรรถนะรถนะครับที่ได้มามันก็ถือว่าถูกนะครับเพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันนะครับต่างๆนานาเลยฮะที่อยู่ด้านในนั้นที่มันแบบว่าเลิศหรูอลังการสำหรับเรามากอะเราไม่เคยได้รถที่มี option เยอะขนาดนี้มาก่อนในราคานี้เนาะต้องบอกงั้นเพราะว่าผมใช้รถมิราจเนี่ยผมก็ 300,000 กว่าบาทนะผมซื้อตัวต่ำสุดเกียร์ธรรมดานะไม่มีอะไรเลยวิทยุยังไม่มีเลย นะฮะ แต่เนี้ยมานะครับวิทยุนะโอ้โหเสียงเพลงนี่เบสเบิร์ดเสียงแหลมนี่คือเอาพูดตรงพอใจมากครับ คือดูหนังนี่คือถ้าจอดรถดูหนังนี่คือมีเสียงลำโพงแยกซ้ายขวาด้วยนะ มันมีเสียงลำโพงแยกซ้ายขวาให้เราด้วยนะครับแล้วก็ ข้อดีของมันเลยก็คือว่าผมฟังเพลงเนี่ยผมว่าเพราะกว่าทุกคันที่ <chuckles> ผมมีอ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่รถผมจะไม่ค่อย คือผมซื้อตัวถูกอะเนาะมันมีวิทยุบ้างมีมั่งก็ไม่ค่อยจะ ไพเราะเพราะพริ้งเท่าไหร่แต่นี่คือดีสุดแล้วล่ะคันนี้ผมก็ถือว่าตอนแรกผมว่ารถจีน ผมก็มองนะว่ามันไม่น่าจะมีคุณภาพที่เรา มองแล้วมันคาดหวังไม่ได้อะต้องพูดอย่างนั้นเลยนะแต่ที่ซื้อหนึ่งคือราคาถูกสองคือเป็นไฟฟ้ามันประหยัดไงเพราะว่าผมต้องส่งลูกวันละ150กิโลเมตรอะถ้าเป็นน้ำมันก็ตกประมาณวันละ300บาทนะครับ เป็นรถคันนี้ก็เหลือแค่วันละ100นะครับประหยัดไปต้อง200บาทไงเราคิดอย่างนั้นเนาะ1เดือนก็ ส่งลูกจันทร์ถึงศุกร์อะเนาะมันก็ประหยัดไปเดือนหนึ่ง 4,000 กว่าบาทเรามองงั้นนะ 4,000 กว่าบาทปีหนึ่งก็เท่าไหร่ละ 48,000 50,000 ยังไม่รวมที่จะออกไปข้างนอกไปเที่ยวไปอะไรอีกนะ ผมว่าปีหนึ่งผมก็ประหยัดไปเกือบแสนผมคิดอย่างนั้นเนาะใช้สัก4ปีอ่ะ 3-4 ปี ก็ประหยัดไปสัก 300,000 350,000 ผมโอเคแล้วนะครับ หรือคือใช้รถน้ำมันมันมีแต่แพงขึ้นไงฮะ คือหมายความว่าอันเนี้ยมันประหยัดกว่าน้ำมันเนี่ยสมมุตินะฮะ5ปี 350,000 แต่ถ้า ใช้รถน้ำมันอ่ะ5ปีเราซื้อรถสมมุติว่าซื้อรถเท่าคันนี้เลยนะ 550,000 แล้วกันนะ แต่ว่าส่วนต่างค่าน้ำมันไงนะฮะที่มันแพงขึ้นอีก 350,000 นั่นหมายถึงว่าเราซื้อรถเนี่ยบวกกับค่าน้ำมันที่เราขับขี่ไปด้วยเนี่ยมันเป็น 800,000 900,000 เลยนะ แต่คันเนี้ย ซื้อมา 550,000 แต่ว่าประหยัดมากกว่ารถน้ำมันนะครับในระยะ5ปีนะครับอยู่ 350,000 ผมคิดอย่างนี้นะ มันก็เท่ากับว่า เราหักส่วนต่างออกไปเท่ากับเราเสียค่าเสื่อมรถนะครับของคันนี้ อยู่แค่ 200,000 บาทเอง เรามองอย่างนั้นนะ ว่ามันเสียส่วนต่างแค่ 200,000 บาทเองไง นะครับ ผมก็เลยมองว่า สิ่งที่เราคำนวณมาเนี่ยนะครับมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าหลายๆคนก็บอกอุ้ยพี่แบตมันแพงนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ผมก็ต้องบอกว่าวัดดวงเนาะวันข้างหน้าเราไม่รู้อะไรอะครับคือเรามองว่า ถ้า3ปี5ปีไปแล้วอะครับถ้ารุ่นนี้เขายังทำแบตให้เราอยู่เนาะมันน่าจะถูกลงเพราะว่า มันเหมือนประมาณว่ามันระยะเวลาของเทคโนโลยีมันได้ถูกพัฒนาไปแล้วอะครับเป็นเวลาถึง3ปีถึง5ปีอะครับแบตเตอรี่มันน่าจะถูกลงนะครับ นะฮะแล้วเราก็มองว่าถ้าแบตเตอรี่ถูกลงแล้วเราเปลี่ยนสัก100,000นะครับสมมุติว่ามันลงมาเหลือ100,000 2 150,000อย่างเงี้ยผมก็มองคุ้มนะเพราะว่าถึงวันนั้นนะครับแบตที่มันเสื่อมเนี่ยเขาเคลม8ปีอะนะฮะ ผมมองว่าถ้าแบตมันเสื่อมนะ ผมก็จะหักส่วนต่างจากค่าน้ำมันถ้าน้ำมันยังเป็นราคานี้นะฮะ30กว่าบาทไม่ลงมามากกว่านี้นะครับ ก็ ผมมองว่ามันแทบจะ ได้ใช้รถฟรีไปแล้วอะครับมันส่วนต่างก็น่าจะ3 4 5 แสนแล้วฮะ นะฮะแล้วเรามาเสียเปลี่ยนแบตลูกหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ 150,000ผมให้ไป200,000เลยก็ยังคุ้มฮะ ผมถือว่าก็ยังคุ้มนะครับก็ยังคุ้มแต่ถ้าน้ำมันมันถูกลงก็ไม่ใช่ปัญหาก็ผมมีรถน้ำมันอยู่อีก2คัน นะครับ มีรถใช้น้ำมันอยู่อีก2คันนะครับก็เติมน้ำมันไปฮะไม่เป็นไรครับก็ตอนนี้ก็กำไรไป นะครับถ้าน้ำมันมันยังไม่ลงในระยะเวลาสัก 2-3 ปีนะครับ ผมใช้รถสัก ปีละ100,000 โลแล้วกันนะครับส่วนต่างบาท50ตังค์ก็ปีละประหยัดผมประหยัดไปละ150,000สมมุติว่า3ปีมันน้ำมันไม่ลงต่ำกว่า30บาทนะครับ แต่ต้องอยู่ว่าค่าไฟไม่ขึ้นด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าค่าไฟไม่ขึ้นด้วยนะครับในระยะเวลา3ปีเอ้าส่วนต่าง 450,000 ไปแล้วนะครับ หักจากค่ารถ 550,000 เท่ากับเหลือแค่ค่าเสื่อมแค่แสนเดียว เนาะ ก็มองแล้วก็ยังคุ้ม นะครับก็มองแล้วก็ยังคุ้ม นะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเป็นอะไรก็ไอสิ่งที่ผมคิดก็เป็นแค่การคำนวณและการคาดเดานะครับเท่านั้นนะครับแต่ณวันนี้ก็10,000 กิโลผมประหยัดไปละ 15,000 บาทอันนี้เห็นกระตาแล้วนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปแล้วครับ 15,000 บาทนะครับ กับรถคันนี้นะครับก็ถือว่าโอเค นะครับก็ถือว่าอุ่นใจได้ว่าอย่างน้อยๆเราก็ประหยัดขึ้นแต่ชีวิตลำบากขึ้น ต้องบอกว่าลำบากขึ้นจริงๆนิดหน่อยนะครับก็คือแทนที่เราจะเติมน้ำมันแค่ประมาณไม่เกิน5นาที นะครับเนี่ยผมคุยกับ โทรศัพท์เนี่ยหมายถึงว่าทำคลิปเนี่ยไป17นาทีแล้ว นะครับก็ถามว่า17นาทีเนี่ยนะครับแบตเตอรี่จาก 67% ก็มาเป็น เท่าไหร่ละ อ่ะ87%ครับ ผมกะว่าจะเติมสัก 90 กว่าพอละเดี๋ยวไปต่อนะครับ เดี๋ยวไปเติมอีกทีที่วังน้ำเขียวครับ ก็ การใช้รถไฟฟ้าก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าฝึกสมองครับ แล้วก็ฝึกนิสัย นะครับ ความรอบคอบและการวางแผน <laughs> ที่ดีนะครับ ถ้าวางแผนไม่ดีผมบอกได้เลยฮะว่าทุกคนก็อาจจะไม่ได้ประหยัดนะครับ เพราะอาจจะเสียรถสไลด์ นะครับ แพงกว่าค่าน้ำมันและค่าไฟฟ้า นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้รถไฟฟ้านะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ลองคิดไตร่ตรองดูให้ดีนะครับ ว่าถ้าใช้อยู่ในเมืองเนี่ยผมบอกว่าปลอดภัยนะ ผมมองว่าปลอดภัยนะครับ เพราะว่าในเมืองเนี่ยมันมี สถานีไฟฟ้าให้เติมอยู่เยอะแยะครับ แต่ถ้าวิ่งระหว่างเมืองก็ต้องวางแผนให้ดีนะ ต้องวางแผนให้ดีดีๆเลยอ่ะต้องบอกว่าต้องวางแผนให้ดีๆมากๆอะครับ นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยก็คือผมดู route ไปแล้วไง นะครับ มันเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันเป็น แล้วก็เติมไฟฟ้าก็ไม่มีปัญหาละนะครับ ว่าเติมเป็นหมดละ รู้แล้วว่าเติมยังไงสแกนยังไงนะครับ แต่คนที่ใช้ใหม่ก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะ ค่อยๆนะครับ เรียนรู้ไปได้นะครับ ตอนแรกอ่ะที่ใช้รถคันนี้สมัครแอปอะยากหน่อย ใช่เพราะเราต้องอีเมลแล้วเราเป็นคน low-tech อะครับ นะไม่ใช่เป็นคนไฮเทคนะ ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฮเทคก็ง่ายนะครับ แต่เราเป็นคน low-tech เนาะมันก็จะมองแล้วมันยากอะนะครับ แต่ก็ทำมาได้แล้วฮะผ่านพ้นมาได้แล้ว แล้วก็ผมก็เห็นนะครับ ผู้สูงอายุนะ อายุ 60 กว่าๆแล้ว หรือไม่ก็เกินนะ โอ้โห ขับรถไฟฟ้านี่ผมดูแล้วเท่มากเลยนะ เวลาเขาเติมไฟฟ้าอะไรเงี้ยดูแบบเอ้ยเขาเติมคล่องอ่ะ เออ นะฮะผมก็ดูว่าเออเนี่ยดูดิ คนที่เป็นคน gen เก่าก็ยังพัฒนามาใช้รถไฟฟ้าได้แต่ผมเห็นบ่อยแล้วนะ เพราะผมเดินทางต่างจังหวัดบ่อยเนาะจะเจอเพื่อนร่วมทางที่ใช้รถไฟฟ้าครับค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่า happy นะครับ ก็ ประหยัดต้องพูดเลยว่าอันดับแรกเลยที่ซื้อเนี่ยเพราะความประหยัดนะ แต่ว่าก็ได้ของแถมมาดีๆเยอะครับ ก็คือรถเขา option ด้านในนี่คือเป็นจอ touch screen หมดเลยนะครับคำสั่งด้วย controller นะครับที่หน้าจออย่างเดียวเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะว้าวนะครับ นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยมีความคิดเลยครับว่าเราจะได้รถที่มีเทคโนโลยีอย่างนี้มาใช้งานนะครับ เพราะว่าเรามองว่าเราเงินไม่ได้เยอะนะครับ เราคงจะแตะไม่ถึง แต่พอมาปุ๊บนี่โอ้โห touch screen หมดเลยครับ สั่งด้วยระบบ บัตร กดหน้าจอหมดเลยเออแต่เขาไอ้คันนี้ดีอย่างนะครับ มันสามารถเอา GPS อะไรอย่างเงี้ยฮะขึ้นจอได้หมดเลย นะครับลิงก์ขึ้นจอได้หมดเลย แล้วก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ได้ late ไม่ได้ delay มากอะครับ นะฮะมันก็เลยกลายว่าทำให้เรา เวลาเราใช้ GPS นำทางมันก็สะดวกนะ แล้วก็ไม่อันตรายด้วยนะ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถกดรับได้เลยที่พวงมาลัยก็ได้หรือที่หน้าจอก็ได้นะครับ แล้วก็ เสียงมันชัดพอสมควรนะแต่มันจะมีเสียงลมนิดๆหน่อยๆอะครับ ผมถาม ภรรยาแล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่ตอนที่เขาโทรมาแล้วคุยถามว่าเสียงเป็นไงบ้างชัดไหมบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่ามันก็ฟังรู้เรื่องนะแต่ว่ามันจะมีเสียงลม อะไรก็ไม่รู้ล่ะเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็เคยฟังนะตอนที่ภรรยาเขานั่งอยู่บนรถคันนี้แล้วผมก็อยู่รถอีกคันหนึ่งอะนะครับผมใช้บลูทูธใส่หูเนาะภรรยาใช้คุยกับลำโพงก็ฟังชัดใช้ได้นะฮะแต่มันก็มีเสียงลมอะไรก็ไม่รู้แหละเหมือนแอร์เป่าอะแต่มันไม่ใช่อะ นะครับก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็เรื่องของไฟหน้าเนี่ยสำหรับผมก็ถือว่าผมขับไม่เร็วมากเนาะก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ก็บอกว่าไฟหน้ามันก็จะค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนะครับต้องบอกว่าน้อยไปนิดนะฮะ นะครับแต่ถ้าพัฒนาเป็นไฟหน้าสว่างกว่านี้ได้ก็ผมว่าก็ปลอดภัยดีนะครับ ส่วนในเรื่องของ power regen หรือระบบเบรกแล้วก็ปั่นไฟกลับนี่ชอบมากต้องบอกเลยว่าชอบมากว้าวครับต้องบอกว่าว้าวมากเลย นะครับก็วันนี้ก็โดยรวมนะครับก็อาจจะมองแล้วเหมือนจะอวยรถ Neta V นะแต่จริงๆไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเราซื้อมาก็พูดตรงๆเลยนะครับว่าเราก็พอใจในสิ่งที่มันเป็นนะครับ เราก็พอใจในสิ่งที่มันเป็นเนาะก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับในสิ่งที่ใช้งาน นะครับ ทุกคนก็ทุกท่านถ้าใครอยากใช้ รถไฟฟ้านะครับก็พยายามศึกษา ปัญหาของมันเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการหาสถานีเติมมากกว่านะครับอย่างอื่นก็คงไม่ใช่ปัญหานะฮะ เพราะว่าปัญหาของรถเสียรถพังรถอะไรเงี้ยของผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับเดี๋ยวเจอก็จะบอกนะครับ แต่ที่เดี๋ยวขอนอกเรื่องไม่ใช่นอกเรื่องก็ในเรื่องนี่นะฮะอีกเรื่องนึงฮะของผมบ้านผมใช้หม้อไฟ5แอมป์นะ ในการเติมรถไฟฟ้าคันนี้นะครับผมใช้สาย Emergency นะครับ สายชาร์จฉุกเฉินของเขาเนี่ยที่ชาร์จได้10แอมป์เนี่ย นะครับชาร์จไม่มีปัญหานะเพราะว่าผมไม่ได้รีบไปไหนอะเนาะ และอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าผมวิ่งวันละ150กิโลเมตรเนี่ยชาร์จพออยู่นะครับเต็ม 100% ตลอดเนาะแล้วก็สิ่งที่ทุกท่านควรจะกระทำนะครับก็คืออย่าไปชาร์จอย่างเงี้ยฮะ fast charge ด้วยตัวนี้บ่อยๆนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับบ่อยๆนะครับควรจะเป็น AC บ้างนะครับไอ้นี้มันจะเป็น DC fast charge นะครับ ควรจะเป็น AC สลับกันชาร์จแต่ของผมก็สลับกันตลอดฮะตอนไหนมีเวลาเยอะๆนะครับก็จิ้ม AC เลยครับด้านนอกผมก็จิ้ม AC ยาวๆเลย นะครับ เพราะว่าผมก็ ไม่อยากให้แบตมันเสื่อมเร็วอะเนาะครับผม ครับก็องค์รวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ให้คำนิยามแล้วกันนะของรถไฟฟ้า Neta นะครับรุ่น V นะก็คือตัวเล็กเนี่ยนะครับก็หนึ่งคือประหยัดนะครับ ประหยัดเนี่ยมาเลยฮะแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน นะครับ แล้วก็ ราคาถูกนะครับ ก็ทุกคนถ้าใครอยากที่จะได้รถไฟฟ้าใช้สักคันหนึ่งนะครับคันนี้ผมก็ยืนยันแล้วนะครับว่าผมขับนะครับข้ามจังหวัดนะจากระยองไปกรุงเทพนะครับจากระยองไปอัมพวานะครับสมุทรสงครามเนาะจากระยองไปหัวหินนะครับวัดห้วยมงคลและตัวเมืองหัวหินนะครับจากระยองไปพะเยานะครับตัวเมืองพะเยานะครับจากระยองนะครับไปชัยนาทนะครับผ่านทางเส้นอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองนะครับแล้วก็จากระยองวันนี้ครับ ไปขอนแก่นนะครับ ก็ ลองดูครับว่า มันจะถูกใจทุกคนไหมแล้วก็ประหยัดขนาดไหนนะครับ โอเค